ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีเนาะสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสา
สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาว ถ้า เขามา เขามาคลังสี่สิบไร่ วิ่งงานร่วมพี่น้อง อยู่แถวบางกะดี วิ่งงานร่วมแถวบางกะดี คลังสี่สิบไร่ รถร่วมหลายหลายพี่น้องกลางคืนรถร่วมสิหลายเลยแหละ พวกไล่ฮ้อนี่แล่นกันโอ้ย แข่งกับเที่ยวแข่งกับเวลาพี่น้อง แต่มันก็สบายใจตรงที่มันเป็นแบบงานงานเฮาเองอะ แข่งกับตัวเองบ่ต้องไปแข่งกับไผ เฮาเฮ็ดได้หลายเฮาก็ได้หลาย เฮาเฮ็ดได้น้อยเฮาก็ได้น้อย บ่แข่งกับไผดอกข้อย แข่งกับแรงตัวเอง แข่งกับเที่ยวตัวเองนี่แหละ บ่ได้มีไผบังคับ <laughs> แต่ก็ค่อยค่อยฝึกไปค่อยค่อยเรียนรู้ไปพี่น้อง ไผสิว่าได้บ่ได้ก็ช่าง คันเราบ่ลองเราบ่รู้ดอกอิหยังก็ได้ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดสิพยายามถ่ายลง YouTube แหล้วพี่น้องบัดนี้ หารายได้หลายช่องทางแล้ว ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวเด้อข้าน้อย ขอ happy ลาวใต้ไทยสาละวัน
แม็กแม็กไม่เราต้องไม่ให้เขาของเราก็ต้องให้เขาเซ็นนะวันนี้รู้รู้แล้วเนาะของเราก็ต้องให้เขาเซ็นนะ
เอาไป
ไม่อันนี้เราเก็บไว้เขาต้องให้เขาเซ็นเหมือนกันเราลืมทุกวันน่ะเอาไปเซ็นใบเดียวอะ
เดี๋ยวเราค่อยเอางานมาพรุ่งนี้
ให้
เราเข้ามาเราค่อยเอามาให้เขาแบบ
ว่า
เซ็นเซ็นเซ็นให้
ไม่ได้
แต่อย่าลืมถ่ายลายนิ้วด้วย นิ้วมือ ค่อยๆเรียนรู้ไปพี่น้อง เข้ารถร่วมมันก็บ่แม่นเรื่องง่าย แต่ถ้าเกิดเรารู้งานรู้หยังจั่งซี้มันก็เริ่มสิแบบคล่องแหน่แล้ว ก็ตาม ก็ไปตาม Google <laughs> Google บอกไปทางใดก็ไป ก็สิพยายามถ่ายลง YouTube หลายๆ ฝากเป็นแรงเอิงแรงใจให้ผู้ข้าได้เด้อค่ะน้อย ขอให้ happy ลาวใต้ไทสาละวัน อ่า เฮ็ดน้อยก็ได้น้อย เฮ็ดหลายก็ได้หลายแหละพี่น้องของเจ้าของเอง แต่ว่าบ่มีแต่เราดอกพี่น้องงานร่วมน่ะ พอมาเห็นแล้วเป็นตาม่วนนำเดะ ผู้ใดก็แข่งกับเที่ยว <laughs> อยู่คลังสี่สิบไร่ เข้าไปส่งงานคลังตรงข้าม แล้วก็เข้ามาเซ็นเที่ยวออก
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วสิขอเซินฟ้อนต่อเซินแม่เซินพ่อนี่มาห่วมน้ำกันสาละวันเออ
ขอบคุณอีหลีพี่น้องไปแล้วขอบคุณภาษาไทยขอเบียร์ภาษาลาว ขาดเด้อค่ะ happy ลาวใต้ไทสาละวันค่ะน้อย